สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กับครูโบอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เข้าสู่ อี พี ที่ สี่สิบสี่ กันแล้วค่ะ ซึ่งจะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับมาตราส่วนครั้งที่ สอง ค่ะ ซึ่งใน อี พี ที่แล้วนะคะ อี พี สี่สิบสาม นะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับมาตราส่วนครั้งที่หนึ่งไปแล้วเนาะ แล้วเราก็ไม่มีการบ้านนะคะ ซึ่งใน อี พี นี้นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหามาตราส่วนที่มีความลึกในเนื้อหาลงไปอีกนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะลึกแค่ไหน ก่อนอื่นนะคะ มาทราบสโคปของการเรียนเนื้อหาโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับมาตราส่วนกันเลยค่ะ โจทย์ปัญหามาตราส่วนนะคะ จะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในเรื่องของอัตราส่วนค่ะ ซึ่งเรื่องของอัตราส่วนนะคะ ก็แบ่งการเรียนออกเป็นสอง part ด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเรื่องอัตราส่วนนะคะ ที่เป็นชื่อของเขาเองนะคะ และเรื่องมาตราส่วนค่ะ สองอย่างนี้นะคะ มีความคล้ายคลึงกันแหละ แต่ยังมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ และโจทย์ปัญหาของมาตราส่วนและอัตราส่วนมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เราก็มาดูกันเลย โจทย์ปัญหาของอัตราส่วนนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่แสดงถึงการเปรียบเทียบปริมาณตั้งแต่ สอง ปริมาณขึ้นไปนะคะ เป็นปริมาณกับปริมาณนะคะ ส่วนโจทย์ปัญหาของมาตราส่วนนะคะ นั่นก็คือเป็นโจทย์ปัญหาที่เป็นอัตราส่วนที่แสดงถึงการเปรียบเทียบระหว่างความยาวในภาพกับความยาวจริงนะคะ อันนี้เปรียบเทียบสองอย่างคือความยาวภาพกับความยาวจริง แต่โจทย์ปัญหาของอัตราส่วนจะเป็นการเปรียบเทียบปริมาณกับปริมาณ อันนี้คือความยาวภาพกับความยาวจริงนะคะ แตกต่างกันตรงนี้นะคะ นิดเดียวนะคะ แต่วิธีการเหมือนกันเลยค่ะ และในวันนี้เนาะคุณครูก็ขอเข้าสู่ตัวอย่างของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับมาตราส่วนในครั้งที่สองกันเลยค่ะ ไปเลย อ่ะ มาค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ นี่คือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับมาตราส่วนที่มีความลึกลงไปจาก อี พี ที่แล้วเนาะนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ก็จะเป็นแผนภาพแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าแผนภาพหรือแผนผังนั่นเองค่ะ เป็นรูปภาพที่วาดมาเพื่อแสดงเส้นทาง หรือความยาวหรืออะไรก็ตามนะคะ ในมุมที่มองจากด้านบนนะคะ แล้วระยะทางที่เอามาเขียนเนี่ย ก็เป็นระยะทางที่ย่อมาจากระยะทางจริง ดังนั้นก็เลยมีการกำกับหรือกำหนดมาตราส่วนเอาไว้เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณสู่ความยาวจริงๆนะคะ อ่ะ อ่านโจทย์ข้อนี้ก่อนนะคะ โจทย์ข้อนี้บอกว่าแผนผังของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ ใช้มาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตรต่อ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะคะ ถ้าจอมเนี่ยขี่จักรยานออกจากบ้านไปรับจอยที่บ้าน แล้วขี่จักรยานไปที่สนามเด็กเล่นด้วยกัน จากนั้นก็ขี่จักรยานกลับบ้านตามเส้นทางเดิม จอมจะขี่จักรยานได้ระยะทางกี่กิโลเมตร อ่า ก่อนอื่นจอมเป็นใครเนาะนะคะ ตอนนี้เราไม่เห็นจอมนะคะ แต่เราเห็นบ้านของจอมค่ะ นี่บ้านหลังสีส้มเป็นบ้านของจอมนะคะ เขาบอกว่าจอมเนี่ยจะออกจากบ้านแล้วปั่นจักรยานไปหาจอยนะคะ บ้านของจอยคือบ้านหลังสีม่วงนะคะ ก็จะปั่น แปลว่าจอมเนี่ยจะต้องปั่นผ่านอะไรก่อนคะ ผ่านตลาดค่ะจะปั่นทะลุไปแบบนี้ไม่ได้นะคะตรงนี้นะคะที่ว่างตรงนี้ที่ไม่ได้วาดถึงนะคะจริงๆไม่ใช่ที่ว่างหรือเป็นลานกว้างหรือเป็นสนามหญ้าอะไรนะอาจจะเป็นพื้นที่ที่เป็นบ้านคนเหมือนกันนะคะแต่เพียงเขาไม่ได้โฟกัสไม่ได้สนใจแค่นั้นเองนะคะการจะเดินทางนักเรียนจะต้องเดินทางตามเส้นทางที่เขาขีดไว้นะคะคือเส้นสีดำนี้เป็นถนนนั่นเองค่ะจอมก็ต้องออกจากบ้านนะคะไปหกเซนติเมตรในแผนผังนะหกเซนติเมตรไปถึงตลาดก่อนนะคะแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นไปหาบ้านจอยอีกสี่เซนติเมตรค่ะถึงจะเจอจอยนะคะหลังจากที่เจอจอยแล้วทำยังไงต่ออ่ะถ้าเจอจอยเสร็จแล้วเขาบอกว่าสองคนนี้ก็จะขี่จักรยานไปด้วยกันไปเล่นที่สนามเด็กเล่นอีกเจ็ดเซนติเมตรค่ะเขาก็เล่นเล่นเล่นกันไปที่สนามเด็กเล่นเนาะพอเล่นเบื่อแล้วเย็นแล้วนะคะก็จะกลับบ้านและอ่ะทีนี้การที่จะกลับบ้านเนี่ยก็ต้องกลับโดยผ่านอะไรก่อนคะผ่านบ้านจอยก่อนนะคะผ่านบ้านจอยเสร็จแล้วจอยก็กลับเข้าไปในบ้านถูกต้องไหมคะทีนี้ก็จะเหลือจอมคนเดียวนะคะที่จะกลับบ้านคนเดียวอีกแล้วนะคะจอมก็จะต้องมาที่ไหนก่อนคะ มาที่ตลาดก่อนค่ะแล้วก็กลับมาถึงบ้านนะคะพูดง่ายๆคือมีทั้งขาไปและขากลับนะคะคำถามเนี่ยเขาอยากได้ระยะทางที่จอมขี่จักรยานทั้งหมดนะจ๊ะอ่ะทีนี้ก่อนอื่นนะคะถ้ามันเป็นความยาวจากแผนผังแบบนี้นะคะนักเรียนจะต้องจัดการกับความยาวที่โจทย์ถามซะก่อนนะคะโจทย์ถามว่าจอมขี่จักรยานได้กี่กิโลเมตรถูกต้องไหมคะแต่ตอนนี้นะคะเรามีเป็นแผนผังก่อนเอาความยาวเป็นเซนติเมตรก่อนนะคะว่าจอมเนี่ยขี่จักรยานกี่เซนติเมตรในแผนผังอ่ะระยะทางที่จอมเดินทางได้ทั้งหมดนะคะตอนแรกนะคะออกจากบ้านไปถนนเส้นนี้นะคะถนนเส้นนี้ไปถึงตลาดใช้ระยะทางหกเซนติเมตรค่ะหลังจากนั้นพอถึงตลาดแล้วจากตลาดถึงบ้านจอยเท่าไหร่คะอีกสี่เซนติเมตรก็บวกไปอีกสี่เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นจากบ้านจอยไปถึงสนามเด็กเล่นนะคะกี่เซนติเมตรคะเจ็ดเซนติเมตรค่ะก็บวกไปอีกเจ็ดเซนติเมตรนะคะหลังจากนั้นก็เล่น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 ในเครื่องเล่นพอเล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วจะกลับบ้านจะกลับบ้านก็ต้องกลับเส้นทางเดิมนะคะกลับมาที่ไหนก่อนคะกลับมาบ้านจอยนะคะก็บวกไปอีกเจ็ดเซนติเมตรนะคะนี่เจ็ดมีสองตัวแล้วนะทีนี้ก็ส่งจอยกลับบ้านนะคะหลังจากที่จอยกลับบ้านเรียบร้อยแล้วจอมต้องกลับบ้านคนเดียวจอมก็ย้อนเส้นทางเดิมกลับมาที่ตลาดอีกเท่าไหร่คะเส้นนั้นสี่เซนติเมตรค่ะก็บวกไปอีกสี่นะจ๊ะแล้วจากตลาดถึงบ้านของจอมบวกไปอีกหกเซนติเมตรค่ะนี่คือระยะทางที่จอมเดินทางทั้งหมดนะคะให้นักเรียนระวังโจทย์แบบนี้ให้ดีๆนะคะเพราะนักเรียนบางคนจะคิดแค่ระยะทางไปแค่นั้นค่ะโจทย์เขาถามอะไรให้อ่านดีๆนะคะแต่บางข้อก็มีที่จะถามแค่การไปอย่างเดียวไม่ถามระยะทางกลับนะคะถ้าไปอย่างเดียวก็แค่หกบวกสี่บวกเจ็ดก็แค่นี้นะคะถึงสนามเด็กเล่นแล้วแต่ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะมีทั้งไปและกลับนักเรียนจะต้องคิดระยะทางทั้งไปและก็กลับนะคะไปเท่าไหร่กลับเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะอ่ะบวกกันทั้งหมดได้ระยะทางทั้งหมด สามสิบสี่ เซนติเมตรค่ะ ตอบได้เลยไหม ไม่ได้นักเรียนสังเกตโจทย์เขาถามเป็นกิโลเมตรนะคะ ซึ่งคำว่ากิโลเมตรเนี่ยไม่มีอยู่ในข้อนี้เลยนะคะ นักเรียนสังเกตอัตราส่วนตั้งต้นค่ะ อัตราส่วนตั้งต้นคือหนึ่งร้อยหกสิบเมตรถูกต้องไหมคะ ไม่ใช่กิโลเมตรด้วยซ้ำนะคะ แต่เมตรเนี่ยทำเป็นกิโลเมตรได้ไหม ได้นะคะ แล้วเมตรเป็นกิโลเมตรเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาถามถึงระยะทางที่จอมาปั่นจักรยานจริงๆนะคะ ไม่ได้ถามตัวเลขสีแดง พูดง่ายๆคือถามตัวเลขสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนแยกให้ออกนะคะว่าอันไหนเป็นตัวเลขสีแดง แล้วอันไหนเป็นตัวเลขสีน้ำเงินคะ เอาอัตราส่วนตั้งต้นมาค่ะ อัตราส่วนตั้งต้นนั่นค่ะ อยู่ตรงนั้นค่ะ หนึ่งเซนติเมตรต่อ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร หนึ่งเซนติเมตรจะเป็นตัวเลขสีแดงค่ะ เป็นตัวเลขจากในแผนผังนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรจะเป็นตัวเลขสีน้ำเงินค่ะ เป็นตัวเลขจากสถานการณ์จริงๆเนาะ โอเค เราก็เอาอัตราส่วนหรือมาตราส่วนนี้ไปเขียนกันเลยค่ะ ได้เลขอัตราส่วนว่าหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะคะ แล้วเลขของปริมาณจริงนะคะ ก็จะต้องนำระยะทางทั้งหมดที่จอมเนี่ยปั่นจักรยานได้นะคะ เมื่อกี้บวกไปแล้วได้เท่าไหร่นะ ได้สามสิบสี่เซนติเมตรค่ะ ก็จะเป็นต่อช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งเรายังไม่ทราบว่ากี่เมตรเนาะนะคะอ่ะไปค่ะ เราก็ใช้วิธีการเดิมนะคะ คือการใช้อัตราส่วนที่เท่ากันค่ะ ก็เอาหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะคะ มาเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ซึ่งจะเท่ากับสามสิบสี่ส่วนอะไรยังไม่ทราบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จัดการเลยค่ะ วิเคราะห์หาความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างหนึ่งกับสามสิบสี่ ว่าหนึ่งเนี่ยคูณอะไรนะทำไมได้สามสิบสี่ หนึ่งคูณอะไรคะหนึ่งคูณสามสิบสี่นั่นเองค่ะ หนึ่งคูณสามสิบสี่ก็ได้สามสิบสี่ใช่ไหมคะ ถ้าหนึ่งคูณด้วยสามสิบสี่เลขข้างล่างหนึ่งร้อยหกสิบก็ต้องคูณด้วยสามสิบสี่เช่นกันค่ะ เราก็จับหนึ่งร้อยหกสิบคูณสามสิบสี่ ซึ่งจะได้ตัวเลขในกรอบสี่เหลี่ยมว่าเป็น ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ ซึ่ง ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ นี้ก็จะเอามาเติมในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ว่าเป็น ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ อ่ะ อัตราส่วนตรงนี้นะคะ แสดงถึงอะไรคะ แสดงถึงว่าถ้าจอมเนี่ยปั่นจักรยานในแผนที่เป็นระยะทาง สามสิบสี่ เซนติเมตร ในแผนผังนะอ่ะถ้าในแผนผังจอมปั่นเป็น สามสิบสี่ เซนติเมตรแล้ว ระยะทางในชีวิตจริง จอมจะปั่นจักรยานเป็น ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ เมตร นั่นเองค่ะ แต่ข้อนี้ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ เมตรเนี่ยยังตอบไม่ได้นะคะ นักเรียนอ่านคำถามค่ะคำถามถามว่าจอมขี่จักรยานได้ระยะทางกี่กิโลเมตร หน่วยที่เขาถามเป็นกิโลเมตรค่ะ ไม่ใช่เมตรนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องเปลี่ยนเมตรมาเป็นกิโลเมตรก่อนค่ะ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ เมตร เท่ากับกี่กิโลเมตรคะ ก่อนอื่นนะคะ ย้อนกลับไปถึงมาตราเมตริกก่อนว่ากิโลเมตรกับเมตรมีความสัมพันธ์กันแบบไหน หนึ่งพัน เมตรจะเท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตร ถูกต้องค่ะ ดังนั้นถ้า ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ เมตร จะได้ว่า ห้าพัน เนี่ยก็จะแบ่งไปเป็น ห้า กิโลเมตรก่อนอ่ะแล้วเหลือ สี่ร้อยสี่สิบ เมตร ถูกต้องไหมคะ สี่ร้อยสี่สิบ เมตร นี่ยังไม่ถึงพัน ดังนั้น สี่ร้อยสี่สิบ เมตร จะยังเป็นเมตรอยู่ค่ะ ก็เลยได้ว่า ห้า กิโลเมตร กับอีก สี่ร้อยสี่สิบ เมตร นั่นเองค่ะ ดังนั้นตอนนี้ตอบได้แล้วนะคะว่าจอมขี่จักรยานได้ระยะทาง ห้า กิโลเมตร สี่ร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับมาตราส่วนในครั้งที่สองนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะจะซับซ้อนอยู่ที่ หนึ่ง ตรงที่แผนผังเนี่ยไม่ได้คิดความยาวส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่เป็นสถานการณ์ที่ให้เราคำนวณหาความยาวทั้งหมดที่จอมเดินทาง หรือจอมปั่นจักรยานนั่นเองก่อนนะคะ แล้วพอได้ความยาวจริงที่จอมปั่นจักรยานได้ว่า ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ เมตรเนี่ยก็ไม่อยากได้เป็นเมตรอีกอ่าคำถามก็ถามเป็นกิโลเมตรนะคะ ก็เลยเกิดอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนความยาวจากเมตรเป็นกิโลเมตรนะคะ คือเปลี่ยนจากอีกหน่วยหนึ่งเป็นอีกหน่วยหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรยากนะคะอ่ะมาค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ มีรูปภาพอีกแล้วนะคะ เป็นรูปภาพแผนผังอีกแล้ว ถูกต้องไหมคะ มีบ้านสองหลังเนาะนะคะ อันนี้บอกว่าปกรณ์ขับรถไปกลับนะคะ ขับรถไปกลับ ระหว่างบ้านปกรณ์กับบ้านคุณแม่อ่ะเป็นการขับรถจากบ้านปกรณ์ตามเส้นทางสีดำเส้นทางถนนเนี้ยนะคะ จากบ้านเขามาถึงบ้านคุณแม่ ถ้ารถคันนี้ใช้น้ำมันโดยเฉลี่ย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ในการเดินทางครั้งนี้ใช้น้ำมันไปกี่ลิตร ข้อนี้สังเกตดีๆนะคะ มีความซับซ้อน สอง ขั้นตอน ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนโฟกัสอยู่ที่แผนผังก่อนค่ะ แผนผังมีอัตราส่วนหรือมาตราส่วนให้ไหมคะ มีค่ะ อยู่ตรงนู้น เห็นไหมคะ มาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตรต่อ ห้า กิโลเมตรค่ะ แล้วโจทย์บอกว่าปกรณ์เนี่ยขับรถไป ไปแล้วอย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมกลับค่ะ นักเรียนเห็นคำนั้นไหม ไปกลับนะคะ บางคนคิดแค่ระยะทางไป ตั้งสติดีๆนะคะ อ่านโจทย์ให้ดีๆเนาะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆการปั่นจักรยานของจอมนะคะ จอมปั่นไป ไปถึงสนามเด็กเล่นแล้วก็กลับ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ปกรณ์ขับรถจากบ้านเขาไปบ้านคุณแม่พอถึงบ้านคุณแม่แล้วเขาก็กลับเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ค้างอยู่ที่บ้านคุณแม่ หรือไม่ได้คิดระยะทางแค่ตอนไปนะคะ เขาเรียกว่าคิดทั้งขาไปและขากลับค่ะ ดังนั้นตอนนี้สิ่งสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือหาระยะทางไปและกลับที่เป็นความยาวในแผนผังก่อนค่ะ อ่ะ มาค่ะ เราก็จะมาคำนวณในกระดาษทดกันก่อนเนาะ ว่าระยะทางที่ปกรณ์เดินทางทั้งหมดนะคะจะเป็นว่าเดินทางออกมาจากบ้านถนนเส้นแรกความยาว สี่ เซนติเมตรค่ะ อ่าเส้นที่สองยาวสองนะคะหักเลี้ยวยาวอีกห้าแล้วหักเลี้ยวอีกรอบหนึ่งยาวสามเซนติเมตรค่ะก็นำสี่มาบวกสองบวกห้าบวกสามก่อนนะคะอันนี้คือไปนะคะบวกแล้วได้ระยะทางความยาวทั้งหมดสิบสี่เซนติเมตรนะคะแต่นี่คือระยะทางที่แค่ไปนะคะถ้าไปสิบสี่ก็แปลว่าก็ต้องกลับเท่าไหร่คะกลับเส้นทางเดิมนั่นแหละค่ะก็ต้องกลับสิบสี่นะคะนั่นก็คือสองเที่ยวนะคะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องนำสิบสี่นี้นะคะไปคูณสองนั่นเองค่ะเพื่อที่จะได้ทั้งขาไปและขากลับนะคะเพราะเป็นความยาวสองเที่ยวเนาะสิบสี่คูณสองก็เลยได้เป็นยี่สิบแปดนั่นเองค่ะนี่คือระยะทางที่ปกรณ์เดินทางทั้งหมดในแผนที่นะคะไม่ใช่ในชีวิตจริงเนาะเราก็เอาความยาวนี้นะคะไปคิดคำนวณหาระยะทางจริงนะโดยอิงกับมาตราส่วนที่เขากำหนดมาให้นั่นเองค่ะมาตราส่วนที่เขากำหนดมาให้ข้อนี้อยู่ตรงนู้นนะคะอยู่ตรงมุมของแผนผังนะคะไม่ได้อยู่ที่โจทย์นะอ่ะเราก็เอามาตราส่วนที่เขากำหนดให้มาเขียนเลยค่ะว่าเป็นหนึ่งเซนติเมตรต่อห้ากิโลเมตรเป็นมาตราส่วนกำกับทั้งข้อนี้นะคะหลังจากนั้นเอาปริมาณจริงมาเขียนค่ะเราได้ปริมาณจากแผนผังแล้วนั่นก็คือยี่สิบแปดค่ะก็ได้ว่าเลขจากปริมาณจริงนะคะคือยี่สิบแปดเซนติเมตรนะคะต่อสี่เหลี่ยมนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ก็เว้นไว้ก่อนนะจ๊ะอ่ะทีนี้เอาสิ่งสิ่งนี้นะคะไปทำอะไรคะ ไปคำนวณหาอัตราส่วนโดยใช้วิธีการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเองค่ะเราก็ไปเลยค่ะใช้วิธีการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะเอาอัตราส่วนที่กำกับมาเขียนก่อนค่ะนั่นก็คือหนึ่งต่อห้านะคะซึ่งเท่ากับระยะทางที่ปกรณ์เดินทางทั้งหมดในแผนที่เมื่อกี้เท่าไหร่นะคะยี่สิบแปดนะคะต่อช่องสี่เหลี่ยมนะคะหาความเชื่อมโยงหนึ่งคูณอะไรทำไมได้ยี่สิบแปดคะ หนึ่งคูณยี่สิบแปดค่ะถ้าหนึ่งคูณยี่สิบแปดเป็นยี่สิบแปดด้านล่างเลขห้าสีน้ำเงินก็ต้องคูณด้วยยี่สิบแปดด้วยเช่นกันค่ะห้าคูณยี่สิบแปดจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะดังนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบนี้เป็นตัวเลขสีน้ำเงินนะคะดังนั้นนี่แหละค่ะคือเลขระยะทางจริงๆที่ปกรณ์เดินทางไปกลับนะคะนั่นก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรนั่นเองค่ะอ่ะนักเรียนมาดูข้อนี้นะคะถ้าโจทย์ถามว่าปกรณ์เดินทางทั้งหมดเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรนักเรียนจะตอบได้เลยนะคะว่าหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรค่ะแต่นักเรียนดูโจทย์ค่ะโจทย์ไม่ได้ถามเรื่องนี้นะคะโจทย์ถามว่าในการเดินทางครั้งนี้ใช้น้ำมันไปกี่ลิตรอ่ะถามถึงเรื่องการเติมน้ำมันของปกรณ์ซะงั้นนะคะทีนี้ระยะทางที่ได้มานะคะจะเกี่ยวยังไงกับน้ำมันนะคะในเมื่อเอาไปตอบไม่ได้แปลว่ามันจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกันแน่ๆค่ะไม่งั้นเขาจะไม่ให้เราหาหรอกเนาะลูกอ่ะเราก็ไปดูว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะครูจะชี้จุดให้ดูว่าความสัมพันธ์ของน้ำมันกับระยะทางเนี่ยเกี่ยวข้องกันที่ประโยคนี้ค่ะ ตรงนู้นนะคะ บอกว่าถ้ารถคันนี้ใช้น้ำมันโดยเฉลี่ย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ไอ้คำว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย มันหมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่าอย่างนี้ค่ะ มันเป็นภาษาที่ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่นะ เขาจะเข้าใจกันว่า ยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ย จะใช้น้ำมัน หนึ่ง ลิตรค่ะ ในการขับรถ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ จะกินน้ำมันไป หนึ่ง ลิตร หนึ่ง ลิตรก็ประมาณเกือบๆน้ำที่เต็มขวดใหญ่นะคะ นักเรียนเคยกินน้ำเปล่าที่เป็นขวดใหญ่ไหมคะ น้ำเปล่าขวดใหญ่เนี่ย ขวดนั้นนะมีปริมาณที่มีความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ คือ หนึ่ง ลิตรครึ่ง ถ้า หนึ่ง ลิตรก็เกือบๆเต็มขวดนะคะ แต่ไม่เต็มเนาะนะคะ นั่นแหละหมายถึงว่าถ้านักเรียนเติมน้ำมันประมาณขวดน้ำนั้นน่ะ นักเรียนจะสามารถขับรถได้เป็นระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ คือวิ่งไปได้ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ แต่ถ้าเกิน ยี่สิบ กิโลเมตร น้ำมันก็จะเป็นไงหมดนะคะ คือพูดง่ายๆ คือ หนึ่ง ลิตรวิ่งได้ ยี่สิบ กิโลเมตรนั่นเองค่ะ คำถามคือการเดินทางครั้งนี้ของปกรณ์เนี่ย เดินทางแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรหรือไม่ ไม่ค่ะ ปกรณ์เดินทางทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรค่ะ ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะคะ เราก็เอา หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนี่แหละ มาคำนวณหาการเติมน้ำมันค่ะ ถ้าคิดง่ายๆนะคะ ถ้าปกรณ์เติมน้ำมันเข้าไป หนึ่ง ลิตรนะคะปกรณ์จะเดินทางได้แค่ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ ยังไม่พอค่ะ เขาต้องเดินทางต่อค่ะ เขาจะต้องเติมเป็น ยี่สิบ ครั้งแรก นั่นคือ หนึ่ง ลิตรแรกนะคะ แล้วเติมอีก ยี่สิบ ครั้งที่สองนะคะ ได้กี่กิโลเมตรล่ะคะ ระยะทางที่จะขับไปได้ ยี่สิบ กิโลเมตรกับ ยี่สิบ กิโลเมตร เป็น สี่สิบ กิโลเมตร ยังไม่พอค่ะ เขาต้องเดินทางตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเนาะนะคะ เติมอีก หนึ่ง ลิตรค่ะถ้าเติมอีก หนึ่ง ลิตรจะได้ระยะทาง หกสิบ กิโลเมตรค่ะ ก็ยังไม่พออีกนะคะ ไปต่อค่ะ เติมอีก ยี่สิบ นะคะ ได้ แปดสิบ กิโลเมตรค่ะ เติมอีก ยี่สิบ ค่ะ ได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรแล้ว เอาใกล้แล้วนะคะ ก็ยังไม่พอนะคะ ถ้าเติมแค่นี้คือหมดกลางทางแน่นอนนะจ๊ะ ต้องเติมอีก หนึ่ง ลิตรนะคะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ อีกอึดใจเดียวค่ะ เติมอีก หนึ่ง ลิตรนะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห เติมหลายรอบมากเลยนะคะ จริงๆไม่ได้เติมหลายรอบหรอก ต้องบอกเด็กปั๊มนะคะ ว่าเราจะเติมกี่ลิตรหรือกี่บาทก็ว่ากันไปนะคะ จริงๆแล้ววิธีการแบบนี้มันคือการหารนั่นเองค่ะเอา หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะคะ มาหาร ยี่สิบ นะคะ หรือถ้านักเรียนนึกภาพไม่ออกนะคะ นักเรียนสามารถค่อยๆคิดไปแบบนี้ก็ได้นะคะ เติมทีละ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ เป็น สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ และก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เป๊ะพอดีค่ะ สังเกตว่าต้องใช้น้ำมันกี่ลิตรคะ หนึ่ง ลิตร สอง ลิตร สาม ลิตร สี่ ลิตร ห้า ลิตร หก ลิตร และเจ็ด ลิตรค่ะ อ่ะ แสดงว่าเราได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะว่าในการเดินทางครั้งนี้นะคะ ปกรณ์จะต้องใช้น้ำมันกี่ลิตรคะ ถูกต้องค่ะ ต้องใช้น้ำมันไป เจ็ด ลิตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห ข้อนี้ซับซ้อนขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ นั่นก็คือการหาน้ำมันที่จะต้องเติมค่ะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ประโยคในโจทย์ให้ดีๆ อ่านอย่างมีสติเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ในการปิด อี พี ของเรานะคะ ก็จะจบด้วยการสั่งการบ้านค่ะ ซึ่งวันนี้มีการบ้านนะจ๊ะ แต่เป็นการบ้านในแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสิบ นะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ข้อเดียวนะคะ คู่ขอข้อเดียวนะคะ คือข้อสองนะคะ ข้อหนึ่งกับข้อสามไม่ต้องทำนะคะ เว้นว่างไว้เลยนะคะ อ่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ว่ามันจะเป็นโจทย์ปัญหามาตราส่วนที่ซับซ้อนมากเพียงใดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบ อี พี นี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนทุกคนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ